สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเพจทุกท่าน วันนี้นะคะแอนนาผู้จัดการฝ่ายขายของ AION GI Ubonratchathani ค่ะ จะพาคุณลูกค้ามาพบกับการรีวิวนะคะ ในส่วนของรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่ล้ำสมัยมาพร้อมกับเทคโนโลยี ความจุจัดหนักจัดเต็มพร้อมกับการขับขี่ไกลสุดที่ 602 กิโลเลยนะคะ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งค่ะ ในราคาที่ไม่เกิน 1,099,000 บาทค่ะ บอกเลยนะคะว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถทักแชท inbox สอบถามข้อมูลหรือจองสิทธิ์ทดลองขับได้เลยนะคะ และวันนี้ค่ะแอนจะพาคุณลูกค้าไปรีวิวพร้อมๆกันกับเราเลยนะคะ เปิดประสบการณ์ใหม่ ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยตอบโจทย์ทุกการเดินทางไปกับ AION GI Ubonratchathani ค่ะห้วยคุ้มนะคะ ตามมาค่ะ
AION AION และ AION อุบล Presentation นำเสนอรถรุ่นใหม่ค่ะ น้องใหม่ Aion V ค่ะ ด้วยสไตล์ที่โดดเด่นผสมผสานเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ออกมาได้อย่างลงตัวเลยนะคะทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย เหนือระดับ ยกระดับการขับขี่ไปอีกขั้น และเดินทางสู่อนาคตที่งดงามไปกับ Aion V กันนะคะ และสำหรับไฟหน้าของเขานะคะ ดีไซน์แบบไซเบอร์ค่ะ พร้อมฟังก์ชันเปิดปิดอัตโนมัติและ IBHC ดีไซน์ด้านหน้านะคะออกแบบแบบไซเบอร์ค่ะ พร้อมกับในส่วนของชุดหลังคาเป็นราวหลังคาที่สามารถรับน้ำหนักได้ 75 กิโลนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เรามีสีให้เลือกสรรอยู่ที่ 7 สีกันเลยทีเดียวนะคะ พร้อมแบบภายในนะคะ ให้คุณลูกค้าเลือกได้อีก 2 สีค่ะ และสำหรับล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วนะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 225/45 R19 96V จ้า สวยๆ ลายแบบโดดเด่นมากเลยนะคะสำหรับ Aion V เอ๊ะ ไม่ใช่ Aion V ค่ะ และความพิเศษของรถไฟฟ้า Aion V รุ่นนี้นะคะ เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ มอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ขนาด 1.0 ค่ะ การใช้พลังงานอยู่ที่ 98% นะคะ และระบบขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีล่าสุดค่ะ พละกำลังนะคะอยู่ที่ 204 แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ 240 นิวตันเมตร แมกกาซีนแบตเตอรี่นะคะแบบ LFP 7.3 นะคะ กิโลวัตต์ระยะทางนะคะ วิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 602 กิโลเมตรค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ การชาร์จค่ะ 15 นาทีนะคะ เพิ่มระยะทางนะคะ วิ่งได้ 300 กิโลกันไปเลยทีเดียวค่ะ ด้านท้ายก็ออกแบบมาได้สวยงามมากเลยนะคะ แล้วในส่วนของด้านบนก็จะมีในส่วนของราวหลังคาด้วยนะคะ เปิดท้ายมานี่บอกเลยค่ะว่าว้าวว้าวกันไปเลยนะคะ เพราะว่ากว้างมากค่ะ มีที่จุใส่ของนะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะวางของทับเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ เบาะของเขาเนี่ยก็คือพับได้นะคะ แล้วก็พับเอนก็สบายนะคะ นอนแบบว่า สบายตลอดการเดินทาง แล้วก็ล้อของเขานะคะ ที่เป็นล้ออะไหล่ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็ก ขนาดเท่ากันกับล้อแม็กของเราเลยนะคะ จะมีจุดชาร์จไฟนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ สำหรับให้คุณลูกค้าทำกิจกรรมนะคะ พวกสายแคมปิ้งค่ะ สายบันเทิงแบบเรานะคะ แล้วก็ข้อดีสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ก็คือโครงสร้างด้านหน้าของเขานะคะ จะใส่แผ่นซับแรงกระแทกมา 11 ชิ้นนะคะ โครงสร้างห้องโดยสารค่ะ เหล็กกล้าและเป็นอลูมิเนียมนะคะ โครงสร้างห้องโดยสารส่วนหน้านะคะ บอกเลยค่ะว่าว้าวมากเลยค่ะ เป็น Aion Boni นะคะ แล้วถุงลมนิรภัยสำหรับรุ่นนี้นะคะ มี 7 จุดนะคะ เพิ่มจุดกลางมาให้ด้วยค่ะ ถุงลมนิรภัยของเขานะคะ ยาวขนาด 2.3 เมตรค่ะ รักษาแรงดันลมมากถึง 6 วินาทีนะคะ ตัวนี้บอกเลยค่ะว่าระบบความปลอดภัยของเขามาแบบจุกๆเลยค่ะ สีที่เรานำมาพรีเซนต์ให้กับคุณลูกค้าจะเป็นสีเทาเข้มนะคะ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดค่ะ น้องเขาก็จะออกแบบมาด้วยดีไซน์ที่แบบน่ารักกึ่ง SUV มากๆเลยนะคะ พร้อมกับในส่วนของการตอบโจทย์รถครอบครัวนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะบอกเลยค่ะว่าสำหรับราคาไม่เกิน 1 ล้านแบบนี้นะคะ มันครบจบที่รถคันนี้เลยค่ะ Aion V นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันข้างในนะคะ ว่าในส่วนของน้องเขาเนี่ยมีฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ออปชันอะไรมาให้กับคุณลูกค้า เพื่อเป็นการตอบโจทย์ในการใช้งานนะคะสำหรับคนรุ่นใหม่แบบเรานะคะ แล้วสำหรับรุ่นนี้เรามีทดลองขับให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจก็แวะเข้ามาทดลองขับได้ที่ AION GI Ubonratchathani ห้วยคุ้มนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าภายในของน้องเขานั้นบุด้วยวัสดุที่แบบว่าดีมากเลยค่ะ เป็นวัสดุหนังแท้นะคะ น่าสัมผัสนะคะ แล้วก็หนังสังเคราะห์คุณภาพสูงนะคะ บุฟองน้ำหนา 20 มิลลิเมตรเลยค่ะ สำหรับเบาะคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ คนขับ 6 ทิศทางนะคะ แล้วก็คนนั่งอีก 4 ทิศทางค่ะ และวัสดุของห้องโดยสารรุ่นนี้นะคะ เป็นวัสดุแบบ soft touch ค่ะ ทุกจุดเลยนะคะ ทุกจุดสัมผัส คือนั่งสบายมากๆเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้านั่งทางไกลเนี่ยคือแบบหลับเลยนะคะ <laughs> สำหรับคนนั่งข้างนะคะ และในส่วนของตัวเบาะคู่หน้านะคะ เขามีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นเบาะนวดค่ะคุณลูกค้า ซึ่งมีที่นวดนะคะถึง 8 จุดค่ะ ทำให้เราผ่อนคลายตลอดการเดินทางเลยนะคะ พวงมาลัยเขาก็จะน่ารักเก๋ๆนะคะ เป็นในส่วนของความพิเศษของแบรนด์ aion ค่ะ สำหรับหน้าจอควบคุมรุ่นนี้นะคะ ขนาด 14.6 นิ้วค่ะ ความละเอียดนะคะอยู่ที่ 1080p ค่ะ ส่วนจอขับขี่ด้านหน้านะคะ เขาจะขนาด 8.88 นิ้วนะคะ เป็นการแสดงข้อมูลนะคะ แบบระบบนำทางนะคะ การแสดงการขับขี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบการทำงานแบบ ADAS นะคะ ข้อความการแจ้งเตือนอะไรประมาณนี้นะคะ และเกียร์นะคะ ก็จะอยู่ที่คันเกียร์ด้านขวานะคะ กดลงนะคะ เป็นเกียร์เดินหน้าค่ะ ด้านขึ้นนะคะ เป็นเกียร์ R ค่ะ และสำหรับคุณลูกค้าที่จะจอดก็แค่กดปุ่มคลิกเดียวเลยนะคะ ก็จอดรถได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเวลาจะถอยนะคะ ก็จะมีกล้องให้ดูนะคะว่า เอ๊ะ เราใกล้หรือไกลอะไรไหมนะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่ากล้องเขาชัดมากๆเลยค่ะ และในส่วนของตัวฟังก์ชันนะคะ คุณลูกค้าก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วระบบควบคุมทุกอย่างมันอยู่ที่ไหนนะคะ หลักๆเลยนะคะสำหรับ Aion V นะคะ ระบบการควบคุมทุกอย่างจะอยู่ที่หน้าจอเลยนะคะ
ฮัลโหลเบบี
ไม่ว่าจะเป็นการสั่งการด้วยเสียงนะคะ
โหมดพูด
ลูกค้าก็แค่พูดว่า
เปิดม่านบังแดด
Hello baby นะคะน้องเขาก็จะทำการพูดคุยกับเรานะคะเพื่อรับคำสั่งนะคะในการเปิดหรือปิดนะคะ
ตกลงเปิดม่านบังแดดแล้ว
หรือในส่วนของการใช้ฟังก์ชันอื่นๆนะคะ อย่างเช่น แอนบอกว่า Hello baby น้องเขาก็จะแบบว่ารับคำสั่งแล้วเราก็บอกว่าเปิดม่านบังแดดนะคะ เขาก็จะเปิดแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบบใหญ่มากเลยนะคะสำหรับม่านบังแดดสำหรับตัวรุ่น Aion V ค่ะ
ปิดม่านบังแดด
เปิดหรือปิดได้นะคะเราสามารถไปแคมป์นะคะ
ตกลงปิดม่านบังแดดแล้ว
ปูที่นอนนอนเลยค่ะ แล้วก็แบบส่องดูดาวกันไปได้ยาวๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เพียงแค่เรานะคะบอกว่า Hello Baby น้องเขาก็จะทำการทำตามคำสั่งเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะคะ และในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว GPS นะคะ ระบบนำทางค่ะ ค้นหาตำแหน่งนะคะ สั่งการด้วยเสียงค่ะ แล้วก็มีในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะคะ ระบบเช็คความพร้อมก่อนออกรถนะคะ และระบบช่วยเหลือการขับขี่ค่ะ ระบบป้องกันนะคะ รอบด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FCW ค่ะ AEB นะคะ ทั้งรถทั้งคนค่ะ ระบบควบคุมนะคะ ต่างๆที่มีอยู่ในรถนะคะ ระบบช่วยเตือนนะคะ พร้อมกับกล้อง 360 องศาให้กับคุณลูกค้า เบาะนวดนะก็จะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็จะมีหลายๆฟังก์ชันให้กับเราเลือกเลยนะคะ ชอบเบาชอบสบาย ชอบแบบรีแลกซ์นะคะ ทุกอย่างนะคะก็จะอยู่ที่หน้าจอสัมผัสปลายนิ้วเราเลยค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ที่แอนชอบมากเลยคือกล้องเลยนะคะสำหรับคนที่มีสายตาสั้นมากๆเหมือนเรานะคะ มันจะชัดมากเลยค่ะ แล้ว option ก็จะเล่นเหมือนกันกับโทรศัพท์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าจะใช้งานยากหรือเปล่า และนี่เลยค่ะสำหรับสาย IT แบบแอนนะคะ 1 ตำแหน่งค่ะสำหรับ fast charge 15 วัตต์ เร็วมากค่ะ วางแป๊บเดียว สุดค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะชอบมาก นี่เลยค่ะ นี่เป็น signature ที่แอนชอบมาก สายแคมป์สายบันเทิงแบบเรานะคะ ห้ามพลาด ตู้เย็นตู้ร้อนค่ะ ตู้เย็นตู้อุ่นนะคะ บอกเลยค่ะว่ามันแบบ ชอบมากเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบแบบว่าชอบกินอากาศบ้านเรานะคะ ก็จะอยากแบบว่าดื่มอะไรเย็นๆนะคะ ตลอดการเดินทางหรือว่าจะแบบอุ่นๆก็ได้เลยนะคะ และนี่ค่ะเป็นอีกอันหนึ่งที่แอนชอบมาก ไฟนะคะเราสามารถที่จะปรับได้นะคะ 32 สีเลยนะคะ แบบสายบันเทิงเลยค่ะ เปิดเพลงแบบดังๆ แล้วก็แบบแสงสีเสียงครบค่ะ พร้อมกับตู้เย็น นะคะ เย็นๆไว้แช่ บลาบลาบลานะคะ มันแบบสุดยอดมากค่ะ นี่เลยนี่เลยค่ะ คุณลูกค้าเนี่ยระดับผู้บริหารบอกแล้วค่ะว่ามัน ครบทานอาหารก็ได้นะคะ วางโน้ตบุ๊กทำงานนะคะ ดูการ์ตูนดูแท็บเล็ตได้หมดเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าครบจบมาก และเบาะแถว2เนี่ยคือแบบสามารถที่จะปรับเอนได้แบบนั่งสบายมากเลยนะคะสำหรับแถว2เนี่ยคือสบายเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยอยู่ที่ 420 ลิตรนะคะ แล้วก็แบบ เต็มที่นะคะ แบบพับเบาะเลยนะคะ อยู่ที่ 974 ลิตรค่ะ แต่ส่วนพื้นที่ใช้สอยห้องโดยสารนะคะ อยู่ 4.42 ตารางเมตรนะคะ พร้อมโต๊ะพับด้านหลังนะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วย หลังคากระจกเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 2.14 ตารางเมตรนะคะ บวกม่านบันแดดไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้จะสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ สำหรับสีรถนะคะ ก็มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 7 สีนะคะ ภายในมี 2 แบบค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าสีส้มเนี่ยคือถูกใจมาก
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรุ่นรถ Aion V นะคะสำหรับ Aion GI Ubonratchathani ค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะลงทะเบียนรับสิทธิ์ทดลองขับได้ก่อนใครเลยนะคะ ได้ที่เบอร์ 081 ค่ะ 876 4968 นะคะ หรือสามารถ inbox เข้ามาที่ช่องแชทของทางเพจของเราได้เลยนะคะ คลิกเดียวเลยค่ะ และสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นจองสิทธิ์นะคะ 99 บาท ยังมีอยู่นะคะคุณลูกค้าค่ะ สามารถจองสิทธิ์ได้เลยค่ะ คิดถึงรถคิดถึง Aion V นะคะ คิดถึงรถคิดถึง Aion GI Ubonratchathani อยู่ตรงห้วยคุ้มนี่เองค่ะ หาไม่เจอทักแชทนะคะ เราจะส่ง GPS ไปหาคุณลูกค้าทันทีเลยค่ะ
และสำหรับรุ่นรถอื่นๆนะคะ ที่คุณลูกค้าสนใจไม่ว่าจะเป็น Hyper HT ค่ะ หรือเป็นในส่วนของ Aion Y Plus นะคะ ก็จะมีเป็นแคมเปญพิเศษพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆให้เช่นกันค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถคิดถึงเราค่ะ รถไฟฟ้าต้อง AION GI Ubonratchathani เท่านั้นค่ะ